สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Jump Force กันนะครับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น online battle กันไปตบกันนะฮะไปตบกับคนอื่นกันครับทั่วโลกนะครับ ตัวละครในวันนี้ครับที่เราจะมาเล่นครับก็เป็นตัวละครที่รู้จักกันดีครับในสมัยเด็กๆครับเด็กของผมนี่คือแบบสมัยประถมเลยนะครับมาเป็นตัวละครที่ดูไม่ค่อยทำอะไรได้นะครับ เป็นตัวแรกครับที่เราลงกันใน ช่วง part แรกนะครับเป็นตัวหน้าปกเลยก็ออกกันแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นตัวอะไรครับมาเราจะเล่นแบบ Quick Match กันนะครับเพื่อให้มันเจอไวขึ้น Rank Match เนี่ยจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันยากมากๆในการเจอ มาฮะมาตัวละครตัวแรกครับก็คือยูกิครับมูโตยูกิอีกตัวหนึ่งไม่ใช่อีกตัวหนึ่งเป็นฮิโซกะนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นไซบะเรียวครับ ไซบะเรียวนี่คือใส่ไปงั้นแหละไม่มีอะไรนะครับ เพราะผมต้องการที่จะให้2ตัวละครแรกครับใช้ไพ่นะครับก็คือมุโตยุกิแล้วก็ฮิโซกะ มาคู่แรกในวันนี้ครับ คู่ต่อสู้นะครับเป็นตัวละครสร้างนะครับแล้วก็มีฮิมุระเคนชินตามด้วยคิรัวครับ โอ้ทีมไม่รู้จะเป็นยังไงนะเนี่ยเอาเคนชินมาเป็นตัวที่2เหรอ จะมาแนวไหนแล้วเนี่ย โอ้ถือดาบแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสายดาบแน่ๆเอาดาบไปด้านหลัง มาฉันจะสู้พวกนายก็ช่วยถอยไปหน่อยแน่นอนเราได้ฮิโซกะกับไซบาเรียวครับเป็นตัว support โอ้โหอัคระขึ้นเลยเหรอเนี่ย น่าจะมีท่าพันปักษาแน่นอนโอ้มีไฟฟ้าอ้อมีคิรัวโอเค มา เริ่มเลยมาโอ้โหเปิดก่อนไม่ได้ครับหมัดเข้าเร็วกว่าเอาไปแบ็คเมเชียน นี่แม่งเรียกอย่างกับเป็นสแตนเลยเนี่ยมาเดาะไปครับพุ่งตามต่อ มาเอาเลยฮิโซกะนี่สวย เอาละช็อตพุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามา เยี่ยมมากนี่แน่เป็นยังไงเชือดคอเข้าไป โดนแรงมากเป็นท่าเคาน์เตอร์ครับมาไซบะเดียวนั่นแหละเยี่ยมมากส่งไม้ต่อได้สวยยิง มาตามต่อเลยมุโตยุกิ ถึงเวลาเกียร์แล้วล่ะมาโดอุ้ยได้สอนครับ นึกว่าจะได้ดาบแห่งแสง เอานี่ไปเลยเอาจนกับโดนจับแบ็คไม่ใช่เกิลไม่ทันออกอ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวชาร์จ3ก่อน เอาชาร์จยาวชาร์จยาวเยี่ยมมากฮิโซกะ อ๋อถู โอ้โหเต็มเต็มเลยโดนสับรัวท่าของทาง มาแบ็คเมชั่นเกิลตามด้วยแบ็คเบอร์นิ่ง ท่าที่ไกลมากครับเป็นท่าที่โกงที่สุดแล้วสำหรับยูกิที่ผมเคยเจอมา Black Burning ของแบล็คเมชั่นเกิลเนี่ย OP โคตรนั่นไงมีพันภาษาจริงด้วยมีอักขระอย่างนี้ อะไรอะไรนี่เนี่ยมาช็อตตบเข้าไปแตกแตกตีไว้โอ้ไม่ถึงเอาได้อยู่ได้อยู่ เอาแวะไป เอาละถึงเวลาแล้ว มา Black Magician Girl Black Burning ตามด้วยโด มา Black Burning Magic นี่ท่าคู่แรงมากแรงมากอ่ะ ปาไพ่ไปปาไพ่ไปดักก่อนดักก่อนชาร์จชาร์จชาร์จ เอาละ4 5โอเคเต็มมาเข้ามาเข้ามาโอ้โห แม่งเข้ามาจับเลย เฮ้ยนี่เนี่ยโอ้โถ จุ่มพิกกระสุนนี่แน่ Black Magician Girl ไปนี่ Black Burning ตามด้วยท่าไม้ตายของฉันไปเลยมังกรนภาโอซิริส มาอัญเชิญมาแล้วยิงเลยโจมตีผู้เล่นโดยตรง Thunder Force ไม่ตายครับไม่ตาย อ่ะฮิโซกะปาไพ่ไป อะไรอะไรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยอะไรอะไรอ้าวโถยังโดนจับอีก เอานี้ไปกินมาปิดชาร์จด้วย Black Magician Girl ลาก่อย เรียบร้อยครับ Black Burning นี่คือความโกงนะครับของมูโตยูกิครับเกมกลคนหัวเกรียนครับ เฮ้ยมันโกงจริงมันโกงจริงคือแบบพอใช้ปุ๊บอะมันลงตรงพื้นไงแล้วมันก็โดนเลย อ่ะมาต่อครับมาต่อที่คู่ต่อไปครับ มาแล้วนะฮะคู่ต่อไปครับเจอกับใครเอ่ย เจอกับซาสึเกะครับเดกุมิโนริยะนะครับแล้วก็คิรัวโอ้ช่วงนี้คิรัวค่อนข้างฮอตนะฮะ เพราะว่าท่า support เขาค่อนข้างดีมาก ท่านารุคามินะครับ มาซาสึเกะคุงรู้สึกว่าสองคนนี้จะมีบทพูดพิเศษนะครับเมื่อเจอกัน ด้วยความเกลียดชังที่ฉันมีภาพลวงตาจะกลายเป็นของจริง ความเกลียดชังยิ่งมัดรวมกันไว้นั่นแหละ ที่จะยิ่งเปราะบางเย้เจ เหมือนซาสึเกะเป็นตัวร้ายและยูกิเป็นตัวดีอ่ะ เอามาซาสึเกะไหนภาพลวงตา ชาร์จอะไรชาร์จอะไรมาชาร์จบ้างดิมาเป่าให้ครับฮิโซกะ สวย โอเคเข้ามาเข้ามาตี เอ้ยไม่โดนโอ้โหซาสึเกะมาด้านหลัง เอาใหญ่นะซาสึเกะ เน้นๆเลย เอาละสี่เกตละ ชาร์จอะไรชาร์จอะไร Black Magician Girl โอ้โหไม่ได้ครับเขากันได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ย นี่เนี่ยโอ้โหไปข้างหลังเอ้ยโอ้โดนจับครับ โอ้มือนี่กว้างมากๆอ่ะปาไพ่ไหมครับเดินป่ะเหมือนกันได้รู้อีกรู้อีกนะมาจับบ้างนี่แน่เหวี่ยงด้วย Black Magician เอาละ Black Magician Girl ไปแล้วนะ Black Burning ตามด้วย Black Burning Magic มันใช้ทั้งหมด3 gauge เลยเนี่ยอ่ะปาไพ่ไปเฮ้ยเดี๋ยวถึงเหรอถึงเหรอ ถึงเหรอ โดนไป ที่จะเข้ามาก็รับ Black Burning Magic อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วปาไพ่ไปแล้วเราก็ชาร์จโอ้อมตะรัสเทวีสุริยาเดี๋ยวแป๊บก่อนพุ่งเข้าไป โอ้โหเท้ากับหมัดหมัดยูกินี่มันสู้กับเท้าซาสึเกะได้เลยเนี่ยอ้าวเข้ามาก็เซสิครับไปเลยฉันขออัญเชิญมังกรนภาโอซิริส ลาก่อน โจมตีเพื่อนโดยตรง Thunder Force เอาเว้นกันไม่เข้าเลยเว้นกันได้ ยังไงนี่เนี่ย เข้ามาเข้ามา โอ้โหสับมา เอาละ โอ้เทวีหลบแล้วละเยี่ยมมากปาไพ่สวยแต่มันรู้อะมันรู้ว่าผมเรียกมาเอ้าโดนจับ เอ้ยไม่พลิกไม่พลิก Black Magician Girl เรียบร้อย <laughs> โกงจริงๆ เป็นยังไงล่ะซาสึเกะนายไม่รู้หรอกว่าฉันจะปล่อย Black Magician Girl ตอนไหนอะฮะไอ้นะ งงอะสิเป็นไงพลังของภาพลวงตาที่นายพูดถึงอะ ปาไพ่ไปครับชาร์จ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 นี่เพื่อจะใช้ Black Magician Girl นะครับแล้วก็ draw ต่อมา draw มาเรียกสอนมานึกว่าจะเป็นผลึกแห่งแสงซะหน่อย อ่ะยิงไปครับนี่มีหมดมีเยอะมีเยอะมีเยอะตี Black Burning ตามด้วย Black Burning Magic แรงแรงลบไปก่อนนะครับครึ่งหลอด อุ้ยโอ้โหไม่พุ่งมาจับเลยเว้ย อะไรถึงเหรอเฮ้ย อ้าวโธ่ นึกว่าจะโดน Black Magician Girl หยุดไว้ก่อนแต่ดูว่าถ้าไม่ตายในเกมนี้ครับใช้แล้วใช้เลยเทพฮาเคมิกัสุจิ โอ้โหลอยสูงมากเดี๋ยวต้องปิดด้วยท่า Thunder Force แล้วมาเบงมา เอาละนายพร้อมหรือยังซาสึเกะคุง ฉันขอก่อนแล้วกันนะ โด จะดอ Black Magician Girl โดนจับอีกแล้ว Black Magician Girl แม่งรู้ดีอะเหมือนมีการเรียนรู้เหมือนมีการเรียนรู้ อะแตกไปซะเอาละท่าไม้ตายฉันขออัญเชิญมังกรนภาโอซิริส ออกมาในพื้นที่เอาละนะ จะมีการโทษ6ใบในมือไปเลย Thunder Force โอ้โหมันกันได้อีกอะ มันกันเก่งจริงๆหรือว่าเราจะกะจังหวะยังไม่ถูกวะสำหรับการใช้ท่าไม้ตายเนี่ย Black Burning ยังกันได้อีก สงสัยต้องตีแล้วมั้งเนี่ยอ่ะ draw เข้ามาเข้ามาเข้ามา เยี่ยมมากเยี่ยมมากนั่นแหละ <laughs> โคตรไปกำแพงอ่ะคิดดูนะเรามีสอนอยู่ประมาณ4อันอยู่ข้างหน้าใครเข้ามาปุ๊บอยู่มันจะยิงแล้วก็มีฮิโซกะคอยปาไพ่อีกและปาไพ่ไปติดตามด้วยนะถ้าเกิดวิ่งเลี้ยวแบบไม่สุดนะมันก็จะโดนอยู่ดี อ่ะมาต่ออีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้ายครับ มาแล้วครับหาคู่ต่อสู้ให้คุณได้แล้ว มาใครเอ่ย โอ้โหสายดาบสายดาบชิชิโอครับ เคนชินแล้วก็อิจิโกะ มาไม่มาเลย ฉันจะสู้พวกนายช่วยถอยไปหน่อย แน่นอนสู้คนเดียวนี่แหละยูกิเนี่ย พวกอ่อนมาสุมกันแบบนี้แค่คนเดียวก็พอแล้วโอ้โหแค่คนเดียวเหรอฉันเนี่ยเสียแต่คนเดียว มารู้สึกมั่นใจมากเลยว่าน่าสู้ได้มั้ง มาเลย ปาไพ่ครับแล้วก็ชาร์จครับพุ่งมาดิ ไม่พุ่งก็เสร็จนะชาร์จนะ Black Magician Girl น่ะไม่รู้อีกนี่นะ Black Burning Black Burning Magic โอ้โหเกือบครึ่งเกือบครึ่งแรงแรงแรงอ่ะปาให้ครับแล้วก็ชาร์จโอ้โหมันฝ่าเข้ามาได้ อือหือโอ้เร่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น มา นี่นะอย่าเพิ่งเข้ามามา Heavy ไป เยี่ยมมากแบ็คเมเชียน เอาละ แบ็คเมเชียน Girl Black Burning ตามด้วย Black Burning Magic ไอ้โอ้โหตายเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดจริงๆแม่แบล็คเมเชียนกับแบล็คเมเชียนเกิร์ลเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเป็นฮิมุระเคนชินครับ อิกโซอิกโซอะไรไม่แน่เยี่ยมมากแบล็คเมเชียนเอาละชาร์จป่าพายไปฮิโซกะ โอเคขอชาร์จก่อนชาร์จก่อนแบล็คเมเชียนเกิร์ล ไม่โดนโถเอ้ยออกด้านข้าง อีกเซอะไรเปลี่ยนอิจิโกะ ดาบคนไหนก็เหมือนกันไหนบอกว่าพวกอ่อนไงฉันคนเดียวกันละแหมมากัน3คนเลยนะไม่นะ ฮิโซกะยิงมาชาร์จก่อนเอาละแบ็คเมเชียนเกิล Black Burning ตามด้วย Draw Black Burning Magic ไม่นะสวย ปาไพ่ไปแล้วก็ชาร์จ เฮ้ย อะไรอะไรทำอะไรก็ออกกันได้เนี่ย แม่งมีการ เปิดสวัสดิการละโอ๊ย อะไรอะไรอะไรนี่ปริศนามรณเทวาเรียบร้อยโดนเคาน์เตอร์ไปครับโอ้ shit โดนเต็มเต็มอันนี้ ไม่ตายครับเลือดเราเยอะมากๆโอ้โหแต่ก็แรงอยู่เหมือนกัน มานี่เลยโอ้ เดี๋ยวขอให้พี่เลียวออกหน่อยดีกว่ามาพี่เลียว เอาเป็นกันพี่เลียวแค่โผล่มานิดนึง โอเค เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ครับทีมยูกิครับไม่ใช่ทีมยูกิเรียกว่ายูกิคนเดียวดีกว่านะครับแล้วก็มี support เป็นฮิโซกะครับนับว่าเจ๋งนะครับเจ๋งดีโอเคใครที่ชอบยูกินะครับผู้ตัวยูกิก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับกดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมเล่นตัวละครตัวไหนครับคอมเมนต์กันมาได้เลยโอเคครับและเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ